ใหม่ไทยทุกคนต้องขับขี่รถทั้งไปเที่ยวและกลับบ้าน จึงอยากฝากเคล็ดลับดีๆ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ทุกเส้นทาง 9 หลักปฏิบัติ ขับขี่ปลอดภัยดังต่อไปนี้ 1. เตรียมสภาพร่างกายให้พร้อม นอนหลับ พักผ่อนให้เพียงพอ 2. ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือทานยาที่ทำให้ง่วงนอนก่อนขับรถ 3. ตรวจสอบสภาพรถให้พร้อมใช้งาน โดยเฉพาะระบบเบรกและสัญญาณไฟต่างๆ 4. ศึกษาเส้นทางและเลือกใช้เส้นทางที่ปลอดภัย 5. ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด และมีน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมทาง 6. คาดเข็มขัดนิรภัย และสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งที่ขับขี่และโดยสารรถ 7. ไม่ใช้โทรศัพท์ หรือประกอบกิจกรรมอื่นที่ทำให้เสียสมาธิและละสายตาขณะขับรถ 8. ให้สัญญาณไฟทุกครั้งเมื่อเปลี่ยนช่องทาง และไม่ขับขี่ปาดหน้า แทรกไปแทรกมาในระยะกระชั้นชิด 9. ห้ามจอดบริเวณไหล่ทางโดยเด็ดขาด ยกเว้นกรณีฉุกเฉิน โดยต้องเปิดไฟฉุกเฉิน และวางป้ายสามเหลี่ยมหรือกรวยทุกครั้ง ด้วยความปรารถนาดีจากบริษัทผลอนันต์ฟาร์มจำกัด สวัสดีปีใหม่ไทย สงกรานต์ปี 2565 สุขใจขับขี่ปลอดภัย ไร้อุบัติเหตุ เนื่องด้วยเทศกาลปีใหม่ไทย ทุกคนต้องขับขี่รถทั้งไปเที่ยวและกลับบ้าน จึงอยากฝากเคล็ดลับดีๆ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ทุกเส้นทาง 9 หลักปฏิบัติ ขับขี่ปลอดภัยดังต่อไปนี้ 1.
ไปเบิ่งเอาได้ใน YouTube
ร่างกายให้พร้อม นอนหลับ
ลงในช่อง
พักผ่อนให้เพียงพอ 2. ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือทานยาที่ทำให้ง่วงนอนก่อนขับรถ 3. ตรวจสอบสภาพรถให้พร้อมใช้งาน โดยเฉพาะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทฟอร์ดนะครับ มอเตอร์นะครับผม FTM นะครับ ฟอร์ดมอเตอร์ไทยแลนด์นะครับ ฟอร์ดไทยแลนด์มอเตอร์
ปลอดภัย 5. ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด
แล้วก็มีน้ำแจกนะครับ ให้แก่พนักงานนะครับผมที่จะเดินทางกลับบ้านนะครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ
สวมหมวกนิรภัยทุกครั้งที่ขับขี่และโดยสารรถ 7. ไม่ใช้โทรศัพท์ หรือประกอบกิจกรรมอื่นที่ทำให้เสียสมาธิและละสายตาขณะขับรถ 8. ให้สัญญาณไฟทุกครั้งเมื่อเปลี่ยนช่องทาง และไม่ขับขี่ปาดหน้า แทรกไปแทรกมาในระยะกระชั้นชิด 9. ห้ามจอดบริเวณไหล่ทางโดยเด็ดขาด ยกเว้นกรณีฉุกเฉิน โดยต้องเปิดไฟฉุกเฉิน และวางป้ายสามเหลี่ยมหรือกรวยทุกครั้ง ด้วยความปรารถนาดีจากบริษัทผลอนันต์ฟาร์มจำกัด
โอเคนะครับผม บ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่ไทย สงกรานต์ปี 2565 สุขใจขับขี่